ฮัลโหลสโลสโลสวัสดีสโลสลี
สวัสดีเจ้าพ่อ
นี่นายวาดไปกับสงกรานต์นะ
ว้ายไปจังใดน้อเหือ
วาดไปกับสงกรานต์นั่นสอกมันก็เลย
เป็นจังใดทางพุ่นม่วนบ่พ่อสงกรานต์ปีนี้
โอ้ทั้งมวลมันกับมวลอยู่ดอกมันแดดแห้ง
อืมแม่นอยู่ดอก
มันแดดร้อนหลายมันบ่จะไปเล่นดอก
จ้า
แต่เลย เอากับยุคแถวบ้านนี่แหละ
สงกรานต์กับสงกรานต์นั่นเถาะมื้อนี้มื้อสำคัญนี่นี่ลืมบ่ได้ทิ่มปาบ่ได้มื้อนี้
เออเอาเดี๋ยวแต่สิว่า แต่สิ มือนี่มันมือโชคมือลาภนี่มือนี่
แม่นค่ะ
มือโชคมือลาภมือก้อย
ถูกต้องค่ะพ่อ
มือต้ม
เนี่ย เปิดร้านขายลาบได้เลยนี่
ลาบก้อยซอยใส่บักนาว
นั่นโอ้ยบอกมาเราก็หิวข้าวแท้เนาะบัดนี้
ใส่น้ำลำไยเกือบจักหน่อยที
อืมบ่แม่นจัดแล้วบ่น้อนี่น้อ
ซอยใส่บักนาวกันแล้ว
ส่งเว้าลื่นไหลนี่
จัดเมื่อวานนี่แหละอยู่ตลาดเจ็ดบุญกันเมื่อวานโอ้ย
ม่วนว่าซั่นติ
แม่น
อืม
เมื่อวานนี้เลยเด้อเมื่อวานนี้ อ้าวอะไรวันนี้วันที่16
ถูกต้องค่ะ
จะเอานี่เอาเพราะว่ามันมีเฮ็ดเลขไว้นี่มันได้เลขล่างสองคู่แล้วก็เลขบน สองคู่
ค่ะ
นี่มันลองดูมันเป็นสูตรใหม่
โอ้ขนาดเล่นสงกรานต์ยังมีเวลามาคำนวณเลขอยู่บ่อยู่นี่
แต่ว่า โอ้เมื่อคืนนี่ก่อนสินอนนอนตะเวนเมื่อคืนเพราะเมื่อวานเมาแห้ง
<laughs> ก็เลยเขานอนแต่ว่าไอ้ตี
นอนตะเวนก่อนจะนอนก็ ลาก ปากกากับกระดาษมาขีดมาเขียนดู
อืม
เผื่อมันปัง
ค่ะ
ปังอีหลีเด้อเขาว่า
นั่น <laughs> โอ้ยถือเลขคักๆมือนี้จะเป็นอารมณ์ดีซะ
เอาไปก่อนเอาสูตรนี้มันได้เบิดทุกอย่างเลย
เบิดซุอย่างแปลว่าหยังพ่อ
หลักร้อยสองตัว
ค่ะ
หลักสิบ มีอยู่ มีอยู่สองตัวแล้วก็จะเอาตัวเดียวมักตัวเดียวนะ
เอามาเอาบ่กันอีกตัวหนึ่งให้เลยบ่
เอาจากเลย
หามันมาตัวเฮาบ่มักหั่นเด้หึงใด
มันมี1กับ9 หลักสิบเด้อเรียกหลักสิบ
ค่ะ
หลักสิบมี1กับ9ห
ค่ะ
ลักหน่วยมี5 6 7
เอาจับมาโลดเอา
5 6 7มันสูตรเก่าเรานั่นแหละแต่ว่ามันได้สูตรประกบมาสูตรใหม่
ค่ะ จ้าพ่อ
มามันจะมีอะไรมั่งสองตัวบน
ค่ะ
95และ96
บนมี95กับ96ค่ะ
แมนจับเลข3ตัว
ค่ะพ่อ
มา4คู่ เดี๋ยวสิเน้นให้
ได้ค่ะ
คู่เดียว
บู๊ย โพดแต่นอนี่นอ
3ตัวมี495
495
496
496
395
395
396
396ค่ะ
นี่แหละสวยงามตามท้องเรื่อง มันสิมาสูตรนี่ล่ะนี่มันสิมาสูตรนี่
เอา สิมาสูตรนี่ตี
แมนแล้วก็ วงกลมไปเลยเด่นเด่น
ค่ะ
496
496ค่ะ
เม็ดเดียว
ปาดโธ คือสิมักแห้งเนาะ496นี่เนาะ
ไว้บัวแหละเพราะเดี๋ยวเขาจำ
เออ <laughs> โหดโพดเนาะ
พอเดี๋ยวเขาจำบนได้496
ค่ะ
นั่นแหละ ถ้าสมมติว่า เลขตัวนี้ ถ้าใครอยากเล่นเม็ดเดียวนี่ ให้เล่นเป็น6ประตูหรือว่า2ประตูก็ได้
ค่ะ
หมายความว่า496แล้วก็964อย่างนี้นะ
อืมจ้าจ้า
บัดเพื่อมันกลับ
หามันสลับตำแหน่งกันจังสิบ่
แมนแต่ว่ารักกับบ่เคยมันบ่เพี้ยนดอกเห็นเบิ่งหลายงวดอยู่
ค่ะ
หกงวดมันก็รักมันก็ตรงอยู่นะ
โอ้หลักร้อยได้4กับ3ตีงวดนี่ตี
แมน104กับ3เด้อ คาดว่าต้องมาเพราะว่าคาดว่า4นั่นแหละเพราะวันนี้เป็นวันพุธไง
ค่ะค่ะ
วันพุธ
ต้องมี 4 ตี
เรียกวันสี่
อืม
ถ้ามาก็มาก็คงจะมาอย่างนี้แหละ496เอาไป496กันละมาแน่นอน
ค่ะ โอ้ยมาแน่นอนตี
เลขล่างได้2คู่
ค่ะพ่อ
29กับ39
ล่างมี29กับ39ค่ะ
แม่นเข้าล่างเข้าบนดิ
โอ้ติดเก้าเบิดเลยทั้งล่างทั้งบนตี
แม่น คิดจังได๋ละบาดเนี่ยเฮามันสิบ่มาอีหลีบ่
เอาให้มันมาโลดเนี่ยเปียงอยู่นี่เออให้ถือเลขแน่นะมื้อนี้น่ะ
ลองเบิ่งสูตรนี้ถ้ามันเดินดีนะเฮาก็ต้องใช้สูตรนี้เพราะว่าสูตรเก่ามันก็มีแต่มาประกอบกับสูตรใหม่นี่มันก็มีสูตรเก่ามัน5 6 7เนาะ
ค่ะ
เนี่ยที่เคยลงไปแต่แรก5 6 7
ค่ะพ่อ
นั่นแหละมาสูตรนี้มันได้1กับ9หลัก10มันได้เป็นหลักนำได้นี่
อืม
จะสมมติว่าไผอยากเรียนอยากเอามา1มากก็มาจับไปหากับ6นะ1 5 1 6สินะ
ค่ะค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ แต่บ่มีหยังหลายนะ ลองเบิ่งค่ะมันปัง
อืม บ่มีฝัน
เพื่อมันปัง
บ่ฝันบ่เฟินเลยบ่งวดนี้พ่อ
ไม่มิตรีกับปุลาฝันตั้งแต่เมื่อวาน เห็นไปบ้านเขาเรียก293นั่นเห็นหมดนี่มันก็ลง 3993อยู่นี่
เอ้าแม่นแม่นแม่นเกือบเป็นลืมแล้วนี่ว่างวดนี้พ่อมีฝันดิ
ฝันหัวต่อหัวเลยล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวฝันเห็นนั่นไปหาเขา ตะกี้บ้านหลังเขาขายไปจะโดนแล้วนี่สอนให้ฟังเห็นบ่
ค่ะค่ะ
บ้านในเมื่อนั้นเขาเลยกะแล้วเขาเลยมาไปพ่อเขาอยู่บ้านเอ้าไปยังคือมาอยู่บ้านคือเก่า
ค่ะ
โอ้เขาว่ามาธุระเขาอ่ะ
อืม
มาธุระมาพักอยู่คืนเดียวหันดาเขาอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยว่ามันเรียกบ้านเลขที่มันกับอัน293เนาะ
แล้วคิดไปคิดมานี่เนาะมันเป็นบ้านหลังเก่ามันเป็นโตเก่า63มันตีลังกาเป็น93ก็ได้ดีเนาะพ่อเนาะ
เป็นไปได้เบิดเนี่ย
เออหันเฮงเว้าเฮงคือที่บัดนี้
<laughs> เป็นไปได้เบิดซุแนวเนี่ย
<laughs> ค่ะ
แต่ว่ากับแปลกว่าเลขตัวนี้บ่เคยเอามานอนเสื่องเบิ่งนะเขาจะว่า
ค่ะ
ว่าสิเสื่องมือได้ก็บ่ได้เสื่องนี่ล่ะค่าต้องการนี่ล่ะ
<laughs>
<laughs>
ข้ากินน้ำแก้ข้วยหลายโพด
มื้อใดก็ย่างเซ่เข้าบ้านเอ้ยบ่ว่าซ่าได้เสื่องเลย
เออ เสี่ยงไปก็คือสิฝันก็คือสิจำบ่ได้ดอกคันในสภาพนั้น
จำบ่ได้ดอกมันไปแอแลเออเลอไปเบิดนั่นคือ
<laughs> อืม บ่เสี่ยงก็ได้ดอกมันถูกแล้วล่ะ
บ้านนี้ มันบ้านนี้มันมีรถพามาคันหนึ่งเขามาเปลี่ยนยาง
มื้อนี้บ่พ่อ
มื้อนี้ละมันก็มาลงพอดีเนี่ยหมดนี่
เออ โตใดล่ะ
923
อุ๊ย มาลงเลขล่างพอดีตัวนี้
แม่น
923ติ ห่วยเลขล่างก็มาจับ2939นี่ห่วย มันก็อยู่ในนี่ตัวนี้
เป็นแค่นี้จังว่ามันสอดคล้องกันอยู่เลย
เออ93นี่
มานี่สวยจังน้อยบาดนี้
จั่งใดบาดที่นี่
เขามาขอ อ้อยแน่ขอใบ พูนแน่ขออันใบบางย่อมแน่ที่ไปจัดพิธีอย่างละเขาว่า
ค่ะค่ะ
รถเก๋งสีขาวมาจอดหน้าบ้านจอดก็ไม่ได้จอดถนนเลยแล่นถึงมาจอดทั้งหน้าบ้านเดียว
อา
มันคือสถานการณ์ให้กูหลายอย่างแค่นอก
<laughs>
แล้วบานี่เลขขั้นรถเก๋งนี่บานี่มันก็มาลงเลขบนเท่านี้
ตัวใดล่ะพ่อ
6966
นั่นโอ้ย6966ตี
ก็เลขตัวเดียวนะเขาจะบอก
อืม
มันคือเป็นจังซี่จังว่ามันสิเป็นจังไดต้องชอบเมืองพิจารณาเมือง
อืม
นี่แหละมันสิเอามาให้ทั้งล่างทั้งบนเลยจิบ่จังว่า
รถน่ะตีคือสิโพดแถเทวดานะให้ทั้งบนทั้งล่าง
แล้วจังว่าเป็นแต่หัวเป็นแต่หัวจังว่าโอ้ย ก็ได้บอกสู่ฟังนะ
ค่ะค่ะ
ส่งมาอยู่แล้วเอาแน่นอน
ค่ะพ่อ
ออกจากนี้ละ
สาธุ
ส่งคนหมานกันสุขุทุกคน FC ก็ได้ผู้ได้เข้ามาฟังก็ขอให้รวยให้รวยมาแรงให้มีเงินมีทองใส่กันสุขุสุขคนสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน FC ค่ะ
ครับผม